เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืม เธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทน เธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอใครกี่คน ก็ไม่ทำให้ลืมเธอไป จากหัวใจ ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง โอ้ที่รัก ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจ ฉันแพ้เธอหมดทุกทางจริงๆ ไม่ว่า ยังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รัก เริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกิน หมดหัวใจ ฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็นของเธอ
สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ประถมอินดี้ครับผม วันนี้แหละคือคักเนาะ นี่ไม่เหงาแล้วไอพี่ นี่วันนี้เจ๊กั้งไม่เหงาเลยนะครับผมเนื่องจากมีเพื่อนมาหา ไม่ได้มาหากั้งนะมาหาครูครับผม วันนี้เราถ่ายคลิปมาตั้งแต่เช้าแล้วนะพอดีตอนเย็นๆนะพี่ๆแวะมาหาพอดีนะครับผมนี่พี่ๆรุ่นเดียวกับพี่กั้งครับผมพี่พลอย พี่มิ้น
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องรุ่นน้องพี่ปุ๋มแล้วก็ข้างหลังเป็นพี่เฟิร์นนะครับตัวเล็กเกินไม่มีที่อยู่
บุลลี่
ทุกคนก็จะอยู่ในทีมประถมอินดี้ถ้านับรุ่นก็จะเป็น
ไปเร็ว
อะไร
กินน้ำ
อยู่น้ำ โอ้เหมือนเด็กเลยเนาะ และก็ถ้านับรุ่นกันแล้วก็ เด็กๆทีมนี้ก็จะเป็นทีมแตรวงรุ่น2ใช่ไหมทีมแตรวงรุ่น2พี่พลอยเขาจะเล่นคีย์บอร์ดแตรวงนะพี่มิ้นเป็นมืออัลโต้นะครับ แล้วก็พี่กั้งมาอย่างรุ่น2
มาแล้วค่ะ
มาแล้วกั้งมาแล้ว มาพร้อมมันอยู่รุ่นเดียวกันด้วย <laughs> แล้วก็พี่เฟิร์นก็จะเป่าเทนเนอร์นะครับถ้านับรุ่นวงลูกทุ่งก็พวกนี้เป็นวงลูกทุ่งชุดแรกนะครับ ชุดแรกเป็นชุดบุกเบิกร่วมกับครูหมูเลยที่ว่าเราซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำต่อเพลงกันวันละ 2-3 เพลง เมื่อก่อนต่อเพลงอย่างนี้จริงๆนะแต่ว่าเนื่องจากพวกนี้มันเก่งนะมันก็เลยต่อได้นะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวนี้น้องๆก็จะแบบเซนส์ทางดนตรีก็จะลดลงแต่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาฝึกเยอะหน่อยนะครับผม
ค่าตัวก็50 บาท
รุ่นพวกนี้รุ่นค่าตัว50 บาทนะ
บางทีฟรีบางงานฟรีเด้
เดี๋ยวฟ้องมาฟ้องเรื่องค่าตัว มาฟ้องเรื่องค่าตัวบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวไปทำข่าวอื่น
ก็วันนี้ไม่รู้เข้ามาทำอะไรกันนะมาเข้าทำอะไรเนี่ยวันนี้ ไม่มีที่ไปหรือมาทวงค่าตัว เห็นว่าพี่กั้งได้เยอะก็เลยหนูต้องการเพิ่ม รุ่นนี้ได้ค่าตัว50 บาทแต่รุ่นนี้ได้ค่าตัว55 บาทครับผม <laughs> นะโอ้ยไหนๆก็มาแล้วนะไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามานะครับครูหมูก็จะชวนร้องเพลงมั่วซั่วแบนด์หมดเลยทั้งทีมแดนเซอร์ทั้งนักดนตรีช่วงนี้นะไม่มีอะไรทำนะครับนะวง ชิงฉาบทัวร์วงลูกทุ่งเราก็ไม่ได้ทำแล้วเราก็เลยเหงานะครับ นะก็เน้นมั่วซั่วแบนด์เอาละกันนะครับเอามามั่วๆกันในห้องนี้แหละนะไม่รู้ร้องเพลงได้เปล่าจำไม่ได้แล้วว่าใครร้องเพลงได้ไม่ได้นะก็เอามานั่งร้องกันเลย <laughs> นะโอเควันนี้เด็กๆเลือกมา2เพลงนะครับผมนะเพลงแรกมีชื่อว่าเพลง
เธอเก่ง
เธอเก่งครับผมนะเอาฟังกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาไม้ลงนะครับ
เอาไม้ลงหน่อย
บังหน้า
บังหน้าใคร
บังหน้าพี่ปุ่ง
อ๋องั้นขยับกล้องมาทางนี้ โอเคนะครับเพลงนี้เอางี้ take เดียวเลยไหม ไม่ต้องหลาย take เดียวไปเลยอ๋อมั่วซั่วแบนด์ของเราเมื่อก่อนเราเล่น take เดียวนะ เดี๋ยวลองดูซิว่ารุ่นเก่าถ้าเป็นพวกสิริเนี่ยเขาเรียกรุ่นป้าแต่พวกนี้มาก่อนสิริเขาเรียกรุ่น grandmother ป่ะ รุ่นคุณยายมาดูว่ารุ่นคุณยายจะได้ขนาดไหนครับผม เธอเก่งครับ
ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น อดีตไป ท่ามกลางเงาของไฟที่สะท้อนบนถนนใหญ่ รับรู้ถึงความสะใจ ของใคร บางคน ท่ามกลางเดือนและดาวที่ค่อยๆลาไป ท่ามกลางความเสียใจที่ไม่มีใครสน ท่ามกลางหยดน้ำตาที่มันยังรินไหล หล่นเพราะรู้ว่าคนอีกคนเข้าไป มีใคร เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืมเธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทนเธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอใครกี่คน ก็ไม่ทำให้ลืมเธอไป จากหัวใจ ฉันแพ้ให้เธอทุกทางโอ้ที่รักฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แเธอหมดทุกทางจริงๆไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกิน หมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็น ของเธอ นั่งมองเธอแล้วยิ้มให้รูป เก่าๆเหลือเพียงคำว่าเราที่มัน ไม่เคลื่อนไหว เหลือเพียงความงดงามที่เป็นแค่เพียงรูปถ่ายเหลือเพียงลมหายใจ ที่ไกลเบาลง เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืมเธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทนเธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอใครกี่คน ก็ไม่ทำให้ลืมเธอไป จากหัวใจ ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง โอ้ที่รักฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจฉันแพ้เธอหมดทุกทางจริงๆไม่ว่า ยังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกิน หมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็นของเธอ ฉันแพ้ให้เธอทุกทางโอ้ที่รักฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แพ้เธอหมดทุกทางจริง ไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกิน หมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็นของเธอ หัวใจ ฉันยังเป็น ของเธอ
ตบมือ พอแล้วเพลงเดียวผ่านโอ้ ก็รุ่นยายรุ่นป้าแล้วนะเดี๋ยวมัวหลายๆเพลงแบบน้องๆคงไม่ไหวเนาะ อ่ะอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงนี้คุณหมูไม่เคยฟังมาก่อนนะครับมาดูเดี๋ยวให้เด็กๆร้องมั่วไปแล้วคุณหมูจะร้องเล่นมั่วตามนะครับ โลกอีกใบครับผม ฉัน เคยออกตามหา
เคยออกตามหา คนคนนั้นจากโลกทั้งใบ แล้วก็ไม่มีเธออยู่ที่ใด มันคงเป็นแค่ความฝัน แล้วมีใครบอกไว้ ข้างบนนั้นมีโลกทั้งใบ อาจจะมีใครสักคน รออยู่บนโลกนั้น แม้เธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน อยากรู้ในเวลานี้ข้างบนนั้นสบายดีหรือเปล่าเธอจะอยู่อย่างไร บอกกับฉันให้รู้ที แต่เธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
หรือจะอยู่ตรงนั้นแสนไกล
ใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจ ได้พบกัน โดดเดี่ยวเลยสิ เหมือนนี่ยิ่งช่วงนี้ยิ่งร้องเพลงเหมือนยิ่งเลี้ยงส่งพี่กั้ง ใกล้แล้วเนาะกี่เดือนเนี่ย
เมษา
ใครที่เกลียดขี้หน้าพี่กั้งก็อีกประมาณ3 เดือนนะพี่กั้งออกจากวงแล้วนะ
แล้วอย่ามาบ่นคิดถึง
อันไหน
มื้อเช้าหายไปไหนมื้อเช้าหายไปไหนอย่ามาบ่นคิดถึงนะ จะโกรธเรา
หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร
มันก็คงไม่พอ
ได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้
ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม
ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจ
ได้
หรือจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร
มันก็คงไม่พอได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้
ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวัน
ที่เรานั้นอาจ
ได้พบกัน ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจ ได้
ได้ พบกัน
กัน3 4ได้พบกัน ประมาณนี้นะครับก็ใครที่จะมาเยี่ยมครูหมูนะศิษย์เก่านะเตรียมเพลงมาด้วยอย่ามาแต่ตัว เวลาศิษย์เก่าจะมาเยี่ยม เตรียมเพลงมาด้วยเนาะมิ้นเนาะเดี๋ยวมิ้นมาอีกนะครูว่าเนี่ย FC เยอะแน่นอนเนี่ยเรียงใส่ลายอยู่เนี่ย
ขอเฟซนะครับขอเฟซนะ
ขอเป็นน้องเสื้อขาวหน่อยครับนี่มาแล้วน้องเสื้อเขียวขาวนี่เอาบ้างไหมเป็น
ไม่ต้องเอาหรอก
ไม่เอา ถามมีแต่ถามเมื่อไหร่จะออกจากวง เด้อ
บูลลี่หนูตลอด
โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเฮ้ยขายของลืมขายของ
อุ้ย
ขายอะไรอยู่
ขายสครับสปาบ้านทุ่งค่ะ
สครับสปาบ้านทุ่งติดต่อได้ที่ไหนครับ IG
IG KKULJIRAA ค่ะคุณจิรา
คุณจิรานะครับสครับสปาบ้านทุ่งเป็นไงมีอะไรโฆษณาอีกเอามาเต็มที่
ใช้ดีนะใช้ดีนะ
ใช้ดีค่ะ
เนี่ยเด็กประถมอินดี้มีแต่ซุ่มขี้ดื้อนะถึงแม้จะอยู่ม.5 ม.6 กันแล้วก็เป็นแบบนี้นะ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไหร่มันก็คงไม่พอ
ได้แต่มองหาเธอจาก นี้ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม
ว่าไป
ฉันเชื่อสักวัน
ที่เรานั้นอาจ
หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกล
ใช้เวลาเดินกันไปเท่าไร
มันก็คง
ไม่พอ ได้แต่มองหาเธอจนตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจ ได้พบกัน เดี๋ยวใครอีกเนี่ยเดี๋ยวใครไม่ได้มาเดี๋ยวใคร
อ๋อ มด
อ๋อมด
โอ้ยมด
ไอ้มดย้ายบ้านไปอยู่นู่น
มดย้ายแล้ว
ย้ายไป
ย้ายไปมาบยางพรนู่น
บ้าน ยังไม่อยู่บ้านมด
ก็ไปโชว์ทางไง